ไหนไหนอลิน ไหนอลิน ไหนอลิน นี่อลินไหนพ่อ ไหนพ่อเออไหนแม่
มาขายตรงผ่านคลิปด้วยตัวเองแบบนี้เลยนะคะไม่มีทางที่แฟนๆ
แม่ อันนี้เป็นหนังสือที
จะไม่ใจอ่อนให้กับความน่ารักของแฝดอลินอลันค่ะนี่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเพราะคุณพ่อคุณแม่คนดังขยันลงคลิปสองซนกันรายวันเลยนะคะ
่ ตั้งใจทำมาก นี่ข้างในมีรูปเยอะมากเลยนะลูกหนังสือที่ คุณพ่อคุณแม่ตั้งใจทำพ่อนี่มีพ่อข้างในอีก
แล้วตั้งแต่วีรกรรมค่ะวิธีเลี้ยงดูจนเป็นพื้นที่แลกเปลี่ยนของบรรดาคุณพ่อคุณแม่บนโซเชียลด้วย
ไปลูก นี่ใคร
ซึ่งล่าสุดค่ะหมอโอ๊คก็รวบรวมออกมาเป็นหนังสือนะคะ
ลิน
พ่อแม่รู้พวกหนูต้องโอค่ะ กระแสดีจนแฟนๆ ก็มาต่อคิวรอนะคะ ลองพลิกๆดูแล้วเนี่ยจะบอกว่าเป็นหนังสือความรู้ก็ไม่ใช่ซะทีเดียว How to ก็ไม่เชิงค่ะ
ค่ะ
เพราะอ่านไปอ่านมาอาจจะทำคุณผู้ชมน้ำตาไหลได้นะคะ เรื่องราวสุดดราม่าในเล่มเนี่ยเกิดขึ้นจริงนะคะ ขอเล่าเฉพาะบางท่อนบางตอนนะคุณการดา
ค่ะ
ช่วงที่คุณโอปอเจอภาวะคลอดก่อนกำหนดค่ะ หมอโอ๊คบอกว่าต้องทำหัวใจแกร่งเลยนะคะ เป็นเสาหลักของครอบครัวดูแลอย่างดี สอง เดือนเต็ม เพราะคุณหมอบอกว่าห้ามแม่โอปอขยับตัวเป็นอันขาดค่ะ จะกินนอนขับถ่ายทุกอย่างอยู่บนที่นอนหมด ทำไม่ได้อาบน้ำสระผมนี่ไม่ได้เลยนะนะคะ เพราะเป็นทางเดียวที่จะยื้อชีวิตลูกๆค่ะ แต่ที่ทำให้ลูกผู้ชายถึงกับหลั่งน้ำตาเลย คือตอนที่ภรรยารับยากระตุ้นหัวใจนะคะ จนเกือบจะไม่ไหวแล้วนั่นแหละค่ะ ซึ่งทุกๆประสบการณ์จึงเป็นบทเรียนที่ร่วมสู้นะคะ แล้วก็อยากแบ่งปันเพื่อเป็นประโยชน์กับอีกหลายครอบครัวค่ะ
เพื่อเป็นวิทยาทานให้คนรู้ว่า
อา
นี่คือเด็กคลอดก่อนกำหนด เขามีรูปลักษณะแบบนี้เขาต้องฝ่าฟันกับเรื่องอะไรบ้างเรา
ครับ ครับ
list มาเลยเนาะ
อืม
เขาต้องเสี่ยงเผชิญอย่างอลินอะไรเนี่ยเผชิญเสี่ยงกับการที่จะตาบอดจะ
อาใช่
หายใจเองไม่ได้จะมีสมองกระทบกระเทือนอะไรอย่างเงี้ยคืออย่างตอนนี้เวลาปอเดินไปไหนยังมีคนวิ่งมาหาว่าแบบพี่ลูกหนูก็คลอดก่อนกำหนดหนู
ก็คือ ครับ
ให้เขากินนมยังไงดี เราจะดูแลเขายังไงดีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งปอรู้สึกว่ามันมีหลายคนที่เจอเรื่องแบบปอเราไม่รู้ว่าจะผ่านมันมาได้ยังไง
อืม
เราอยากให้มันเป็นเหมือนคู่มือและเป็นกำลังใจให้รู้ว่ามันไม่ง่าย
อืม จริง ๆ ผมก็เหมือนคุณพ่อคุณแม่ทั่วไปเนาะ เวลาที่เรามีลูก หรือตั้งแต่มีชีวิตแต่งงานแล้วล่ะ ชีวิตของเราเต็มไปด้วยความคาดหวังนะครับ เราก็อยากจะประสบความสำเร็จ อยากจะมั่งคั่งร่ำรวย อยากจะมีทรัพย์สิน อยากจะมีชื่อเสียง แต่ว่าเรื่องทั้งหมดเนี้ย ผมว่ามันตกผลึกให้เรารู้ว่า อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต อืม สิ่งที่สำคัญที่สุดของการมีชีวิต คือการมีชีวิต
เขาไม่ต้องรอความผูกพันว่าต้องเลี้ยงดูลูกมากอดมาหอมอะไรอย่างเงี้ยคือเรารู้สึกว่ามันคือสัญชาตญาณของของความเป็นพ่อเป็นแม่ที่ แบบที่เขาว่าเหนื่อยยังไง เหนื่อยยังไงอะให้แล้วให้ลูกของเรา แบบสบาย รอดหรือว่าอยู่อยู่ ใช่แม้แต่ใช่ยังไม่เห็นหน้าใดๆเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราว่าเขาเป็นข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนว่าแบบว่าเออว่าคนเป็นพ่อเป็นคนที่เขาเป็นพ่อเป็นแม่แล้วเขาต่อสู้เพื่อลูกเขามันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
เคยแต่อ่านคู่มือเลี้ยงลูกคนอื่นนะคะ วันนี้พอได้เขียนเองบ้างก็แบ่งหน้าที่กันเรียบร้อยเสร็จสรรพค่ะคุณโอปอเขียนถึงประสบการณ์ส่วนตัวนะ
ค่ะ
มีตั้งแต่รักกันเจอกันเลยนะคะ ส่วนหมอโอ๊คเน้นข้อมูลวิชาการที่เป็นประโยชน์กับคนอ่านตามภาษาคุณหมอนั่นแหละ ลืมไม่ได้คือต้องส่งกำลังใจเยอะๆค่ะ ประโยคเด็ดนะคะที่หมอโอ๊คบอกว่าช่วยเปลี่ยนความคิดเลยคือ คุณพ่อคุณแม่ต้องเข้มแข็งคิดในแง่ดี มีพลังที่จะไปเจอลูกๆทุกวัน ไม่ใช่ไปนั่งร้องไห้หรือจมอยู่กับปัญหาค่ะ ซึ่งตอนนี้ความน่ารักของทั้งคู่นะคะก็ทำให้แฟนๆติดตามไลฟ์สดอย่างต่อเนื่องค่ะ
อลันอลินตีกลองไหนลูก
มียอดติดตามอินสตาแกรมของคุณแม่โอปอมากกว่า สี่ ล้านคนแล้วนะคะ
เพื่อนลูกเพื่อนสวัสดีก่อนค่ะ
ซึ่งก็ทำให้อลินอลันเข้าขั้นเป็นซุปตาตัวน้อยอีกคู่ที่เริ่มมีงานอีเวนต์เข้ามาทักทายแล้วค่ะ
จะนั่งตักใช่ไหม <laughs> อลินก็ผลักใช่ไหม
แต่คุณพ่อคุณแม่บอกว่า say no เลยนะคะ
ทำอะไรนะคะ
ตอนนี้ยังไม่รับอะไรทั้งนั้น
รอกินข้าวเช้าเหรอคะ
ขอเน้นดูแลเรื่องสุขภาพล้วนๆ
ขา
แล้วก็รอทั้งคู่อายุสักสองขวบก่อนค่อยว่ากันค่ะ
นี่แหวนแม่ค่ะ แหวนค่ะ ไม่ไม่มี plan เลย
ไม่ได้ลักษณะว่าวางแผนว่าเขาจะต้องทำอันนั้นอันนี้จะสร้างชื่อเสียงอย่างไรจะหาเงินจากมันยังไงอะไรเงี้ยคือเหมือนทุกอย่างก็เป็นไปตามธรรมชาติ
มีมีคนติดต่อมาเยอะมาก ไม่รับ รับแค่งานฟรีงานเพื่อนอย่างเงี้ย <laughs> สงสารลูก
เออ
แต่เรารู้สึกเราเราเราสะดวกใจแบบนั้นมากกว่า
อยากให้เขาแบบโต ไปอย่างไม่กดดันไปกับเรื่องอะไรแบบนี้แล้วก็
เป็นเด็กจริงๆอะนะเป็น
เหมือนถ้ามีงานอะไรขึ้นมาจริงๆก็อยากให้เขาแบบไม่ใช่งานที่ฝืนเขาเกินไปอะไรเงี้ยครับ
อย่างปออาจจะอยู่วงการมา ก่อนปออยู่เบื้องหน้าปอทำเบื้องหลังมาปอเป็น casting ปอดูแลนักแสดงเด็กเยอะ แล้วปอรู้ว่าการเป็นนักแสดงเด็กมันลำบาก
ค่ะ ตอนนี้ประกาศปิดอู่ไปแล้วนะคะ เพราะอยากดูแลแฝดทั้งคู่ให้ดีที่สุดค่ะ ซึ่งก็เผยเคล็ดลับเลี้ยงง่ายๆแบบอลินอลันสไตล์โอ๊บโอ๊กง่ายๆนะคะ ก็คือเน้นสอนพัฒนาการด้านอารมณ์ สร้างความรู้เพื่อเป็นภูมิคุ้มกันให้เขาในวันที่โตขึ้นแล้วต้องเผชิญกับปัญหาค่ะ